สวัสดียามมื้อเช้าค่ะเพื่อนๆ เจ๊เจี๊ยกมาปล่อยน้ำใส่ผักค่ะ อันนี้เป็นผักซี่ล้อมเนาะค่ะเนาะ อยู่ข้างบ่อกบเจ๊เจี๊ยกนะคะ นี่ค่ะ ตอนแรกๆพู้นเพิ่นเพิ่นบ่หลายดอกค่ะ มีอยู่บ่กี่ต้นเนาะอยู่มุมนี้ แต่ว่าเพิ่นก็ขยาย เจ๊เจี๊ยกปลูกผักบุ้งนะคะบัดนี้ก็ เพิ่นก็สิมาแบบ เวลาเฮาเก็บเฮาหยังเฮาถิ่มเศษเพิ่นน่ะนะคะเพิ่นมาน้ำน้ำน้ำหยังเนาะมาเกิดอยู่นี่ นี่ค่ะ เจ๊เจี๊ยกสิจงไว้ค่ะ เพราะว่าเพิ่น เพิ่นอยู่ถูกหม้องแล้วเนาะหม้องนี้มันเพิ่นเป็น เพิ่นซุ่มไว้น่ะค่ะ ก็สิอยู่ได้ทั้งปีเนาะ นี่ค่ะ เจ๊เจี๊ยกยังบ่ทันได้มา เอาปุ๋ยมาใส่เพิ่นนะคะเพราะว่าเพิ่งเอาหญ้าออกให้เพิ่นค่ะ ก็ยังมีหญ้าปนๆอยู่เนาะ นี่ค่ะ คือมืดแถบ้านนี่ โทรศัพท์เจ๊เจี๊ยกก็ ถ่ายรูป ถ่ายรูปน่ะ ในรูปน่ะขี้ร้ายกว่า ของจริงน่ะค่ะ เจ๊เจี๊ยกก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เพราะว่า ถ้าให้ถ้าซื้อใหม่เก็บเงินก่อนค่ะ ภาระหลายเนาะ ก็อดเบิ่งให้แหน่เด้อค่ะคันบ่เบิ่งก็เปิดถิ่มไว้ค่ะ เจ๊เจี๊ยกก็ว่า เจ๊เจี๊ยกไลฟ์สดบ่เป็นน่ะค่ะ เจ๊เจี๊ยกว่าเริ่มสิเริ่มลงคลิปยาวขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็ คัน ว่ามันลายมันเบิ่งบ่ชัดก็เปิดถิ่มไว้เด้อค่ะ เพราะว่าเจ๊เจี๊ยกบางเทื่อเจ๊เจี๊ยกทำงานให้เบิ่งให้เพื่อนน่ะค่ะ เจ๊เจี๊ยกก็บ่ได้เบิ่งเต็มที่ดอกค่ะบางเทื่อเราบ่มีเวลาเนาะเจ๊เจี๊ยกก็เปิดวางไว้แล้วก็ย่างไปหั้นไปนี่ฟังแหน่บ่ฟังแหน่น่ะค่ะ แต่ว่าก็ขอให้ คลิปเพื่อนน่ะ จบเนาะค่ะเนาะ อันละค่ะก็แค่เม้นบอกว่าเราเบิ่งให้เพิ่นแล้วเนาะคันเราบ่เม้นเพิ่นก็สิว่าจักเราเบิ่งให้เพิ่นบ่ให้เบิ่งบ่เบิ่งให้จั่งซี้นะคะ คือเจ๊เจี๊ยกนั่นล่ะค่ะคัน เจ๊เจี๊ยกก็บ่เคยเฮ็ด YouTube มาเนาะค่ะเนาะ บ่เคยเฮ็ดคลิปน่ะค่ะ ถ้า ถ้าบ่มีเพื่อนเม้นเข้ามาเจ๊เจี๊ยกก็คือสิบ่รู้ดอกว่าผู้ใดเบิ่งให้เจ๊เจี๊ยกแหน่เนาะ นั่นล่ะค่ะเจ๊เจี๊ยกก็เฮ็ดตามเพิ่นบอกนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าก็ เจ๊เจี๊ยกนั่น บ่รู้แม้กระทั่งว่าเจ้าของได้จักชั่วโมงจักเวลาเท่าใด <laughs> เจ๊เจี๊ยกก็เฮ็ดไปซื่อๆ เบิ่งก็จักสิไปเบิ่งหม้องใดเนาะ บอกอีหลาน้อยอีหลาน้อยก็บ่รู้เรื่องอีหลาน้อยก็ ก็ว่า อันนั้น เพิ่นว่า แม่เว้าไป ทั่วทีปทั่วแดนเพิ่นว่า แม่ก็เลยว่าเออเบิ่งให้แม่แหน่แม่ก็อยากรู้เนาะ ต่อไปเจ๊เจี๊ยกก็จักสิ เฮ็ดได้ส่ำใดดอกค่ะเจ๊เจี๊ยกนั่น บ่เก่งทางเรื่องโทรศัพท์เรื่องใช้โทรศัพท์เจ๊เจี๊ยกก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วก็ ก็สิ จักสิได้ไป จักสิรอดนำหมู่บ่ค่ะ เฮ็ดไปตามอันนี้เนาะ นี่ค่ะเปิดน้ำใส่แบบนี้ค่ะ ให้เพิ่นซุ่มไว้นะคะ แล้วก็ ให้เพิ่นบ่ตายเนาะ แล้วก็เฮาก็สิได้เก็บขายค่ะแต่ว่าตอนนี้เจ๊เจี๊ยกก็บ่ได้มาเก็บหม้องนี้ดอกค่ะเพราะว่า เจ๊เจี๊ยกว่าเพิ่นบ่ได้ถืกปุ๋ยแล้วเพิ่นก็ค่อนข้างสิเบิ่งยอดแข็งๆเนาะ <coughs> ใส่พอส่ำหนึ่งค่ะเพราะว่าน้ำนี่เพิ่น เพิ่นสิขังเร็วนะคะ ถ้าแม่นเฮ็ดนาก็คือสิเฮ็ดได้เจ๊เจี๊ยกว่า เพราะว่าเป็นนาเก่าเนาะเจ๊เจี๊ยกก็เคยคิดอยู่ค่ะว่าสิเฮ็ดนาครึ่งไร่บ่นะ เฮ็ดเล่นๆไปเนาะปกติคันแม่นว่าเจ๊เจี๊ยกบ่ยากเฮ็ด ผักให้พ่อใหญ่นั่นเจ๊เจี๊ยกสิปลูกผักพายน้อยขายคือเก่าค่ะ บัดนี้เจ๊เจี๊ยกก็ปลูกได้เดะค่ะแต่ว่ามันมีปัญหาคือเวลาไปส่งเขาน่ะค่ะพ่อใหญ่ต้องแล่นไปส่งผักอยู่ตลาดให้เนาะถูกช่วงเวลาเพิ่นรับปลาอิหยังจั่งซี้นะค่ะเพิ่นก็จ่มน่ะค่ะ บัดนี้เจ๊เจี๊ยกก็เลยว่าบ่เฮ็ดดีกว่าเพราะว่าสงสารพ่อใหญ่เพิ่น เพิ่นต้องไปส่งก็ ก็ไกลเติบค่ะบัดนี้ก็ช่วงหลังมาเขาก็มารับอยู่หน้าปากซอยน่ะค่ะก็ก็ต้องเอาออกไปส่งเขาอีกค่ะเพราะว่าเขาก็บ่ได้มีเขาก็ฟ้าวไปผ่านตลาดน่ะนะคะเขาก็เจ้าผ่านบ้านเราเนาะเขาเจ้าก็จอดเอาจั่งซี้นะคะ มันก็มีปัญหานำเจ๊เจี๊ยกแหน่บางส่วนน่ะค่ะเพราะว่าเจ๊เจี๊ยกก็ เมื่อยแล้วก็เฮ็ดบ่ทันเขานำก็มีค่ะ เจ๊เจี๊ยกก็ว่าสิลงคลิปยาวขึ้น เพราะว่าเจ๊เจี๊ยกไลฟ์สดบ่เป็นคือหมู่ แล้วก็โทรศัพท์เจ๊เจี๊ยกก็บ่ บ่ดีนะคะเจ๊เจี๊ยกก็ ก็ถามอีหล่าน้อยอยู่ว่าแม่ก็อยากไลฟ์สดแต่ว่า โทรศัพท์บ่ดีอีกอย่างหนึ่งก็ เราก็ลงคลิปยาวๆไปก่อนเนาะ เพื่อว่าต่อไปเรามีโทรศัพท์เครื่องใหม่เราก็จั่งเฮ็ดน่ะค่ะ บัดนี้อีหล่าน้อยว่าแม่คันไลฟ์สดแล้วแม่ บ่ย้านบ่อายหมู่บ่เพิ่นว่า อีหล่าน้อยเพิ่นเป็นคน ขี้อายน่ะค่ะเจ๊เจี๊ยกก็มักแกล้งเพิ่นเนาะ คนขี้อาย เจ้เจี๊ยกว่าบ่แม่บ่อายดอก เพราะว่า เจ้เจี๊ยกอยากเฮ็ด เพื่อว่าผ่านได้คือหมู่ก็ดีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเจ้เจี๊ยกก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะซุมื้อ ก็อาจสิสะท้อนแสงแหน่เด้อ เพราะว่าทางหน้าพู้นเป็นตะเว็นออกเนาะ ตะเว็นกำลังขึ้น เจ้เจี๊ยกก็มา เจ้เจี๊ยกอยากปลูกบักเขือค่ะ บักเขือนี่ ทางพู้นน่ะเพิ่นเริ่มงามแล้วค่ะ เพิ่นเริ่มงามเนาะ บัดนี้เจ้เจี๊ยก ว่างว่างเจ้เจี๊ยกสิไปเอาไปซื้อพันธุ์อีก เพราะว่าเจ้เจี๊ยกบ่ได้เพาะน่ะค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็รดคือกันเดะค่ะ เพิ่นรดฝั่งของเพิ่นพู้น อยู่คนละข้าง เพิ่นด่าไก่ ไก่เพิ่นออกมา อันนั้น ออกมาจิกผักเจ้เจี๊ยก มันซนไก่น้อยเนาะ สิรอดบ่นี่ หม้องนี้หม้องทางหน้านี่ที่เจ้เจี๊ยก รดน้ำไปนี่ หน้าฝนนั่นฝนน้ำ อั่น น้ำเพิ่นก็สิขัง ขังเอ่อขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ เจ้เจี๊ยกก็บ่ได้หวังให้เพิ่นให้พริกนี่เพิ่นอยู่ฮอด หลายปี เป็นปี แบบเก็บได้โดนโดนคือจั่งบ้านเราดอกค่ะ เพราะว่าที่เพิ่นนี่เพิ่นสิ อุ้มน้ำเร็วน่ะค่ะ เจ้เจี๊ยกก็หวังว่า ช่วงแล้งนี่ เพิ่นก็น่าสิอยู่ได้ เนาะ บ่ได้เป็นโคกจั่งซี้นะ เราก็สิได้ขาย เจ้เจี๊ยกว่า เฮ็ดไปค่ะ ลูก เจ้เจี๊ยกบ่ได้มีต้นทุนคือหมู่ เจ้เจี๊ยกนั่น บ่ได้ย้านหยังแต่ก่อนนั่นส่ง เจ้เจี๊ยกน่ะเคยเว้าเนาะ แต่ว่าหมู่เก่าเก่าก็อาจสิรู้ ที่เจ้เจี๊ยกตัดสินใจมาเฮ็ด YouTube น่ะค่ะ ทั้งทั้งที่ มันเป็นความหวังลมลมแล้งแล้งของเจ้เจี๊ยกนั่นล่ะค่ะ เจ้เจี๊ยกนั่นอยู่ผู้เดียวนำแหน่บ่มีหมู่แล้วก็ บ่มีหมู่ก็แถมบ่ได้คุยกับไผเลยค่ะ แต่ละมื้อเนาะ นอกจากพ่อใหญ่เนาะ เอาพ่อใหญ่เป็นเพื่อนน่ะค่ะ พ่อใหญ่ไปขายของตอนบ่ายโมงบ่ายสองแล้วน่ะ เจ้เจี๊ยกก็อยู่ผู้เดียวค่ะ บัดยามมื้อเช้าก็อยู่กับพ่อใหญ่ก็จริง พ่อใหญ่ก็บ่ได้อยู่แบบคุยกับเราดอกค่ะ เพิ่นก็ไปเอาของเอาหยังเนาะ ก็สิได้คุยกันแต่เวลากินข้าวยามมื้อแลง จั่งซี้นะค่ะ บัดนี้ลูกก็ บ่ได้มาหาเราแบบ ดู๋น่ะค่ะ บัดนี้เจ้เจี๊ยกก็บ่มีหมู่เว้าก็เลยว่า ก็คิดไปน่ะค่ะว่า ลูกน่ะสิเรียนแล้วแต่ก่อนนั่นส่งอีหนูเรียนนั่นเรามีเจ้านายน่ะค่ะ แต่ก่อนเจ้เจี๊ยกทำงานอยู่ภาคใต้เนาะค่ะเนาะ เจ้เจี๊ยกก็เคยเว้าแล้วล่ะค่ะแต่เจี๊ยก ไปแบบนี้ล่ะค่ะ อยู่ พอแต่คลอดอีหลาน้อยอยู่บ้านน่ะค่ะ ลูกเจ้เจี๊ยกห่างเนาะคลอดแต่ก่อนเจ้เจี๊ยกอยู่เฮ็ดนาค่ะ อยู่บ้านเนาะบัดนี้ก็คลอด อีหลาน้อยอยู่บ้านได้ ได้แปดเดือนน่ะค่ะเพื่อนก็พี่น้องกันนี่ล่ะค่ะคือเก่าหั่นล่ะ ก็ก็ว่าไปทำงานอยู่ภาคใต้น่ะได้เงินหลายเนาะ เจ้เจี๊ยก ตอนนั้นเจ้เจี๊ยกบ่มีหยังค่ะเจ้เจี๊ยกก็เลยอยากไปทำงานก็เลยไปทั้งๆที่บ่เคยไปภาคใต้เลยนะคะ เจ้เจี๊ยกก็ไป ไปทำงานอยู่ภาคใต้ไปจังหวัดสงขลาค่ะไปตั้งแต่อีหลาน้อยได้แปดเดือนเนาะ แม่เจ้เจี๊ยกก็ว่าไปติละไปติละอีหลาไปเพราะว่าเพื่อเราได้ ไปเพื่อว่าเรา ได้คือหมู่จั่งซี้นะค่ะสิได้เงินมาเฮ็ดเรือนเนาะ แต่กี้เจ้เจี๊ยกก็อยู่นำแม่เนาะ ก็ถามว่ามีนาพ่อแม่มีนาบ่ก็มีอยู่ดอกค่ะแต่ว่า เรามีนาแล้วเราก็มีพี่น้องหลายคนน่ะค่ะ แล้วเราก็อยากหาเองเรานำเนาะ เจ้เจี๊ยกก็เลยพาครอบครัวไปพู้นค่ะ ไปภาคใต้เนาะ แล้วก็ อีหนูก็ไปเรียนจบอยู่ภาคใต้ล่ะค่ะไปเรียนม.เริ่ม ม.หนึ่งอยู่ภาคใต้จนเรียนจบเนาะ บัดนี้ คันแม่นว่าแม่เจ้เจี๊ยกบ่ป่วยนั่นเจ้เจี๊ยกก็คือสิยังอยู่ภาคใต้อยู่ดอกค่ะเจ้เจี๊ยกว่า แม่เจ้เจี๊ยกป่วยเจ้เจี๊ยกก็เลยตัดสินใจ กลับบ้านน่ะค่ะกลับมาดูแลกันแม่ช่วยกันเนาะเพราะว่า ลูกทุกคนก็ อยู่ในช่วงกำลังสร้างตัวน่ะค่ะ บัดนี้ก็ พอกลับมา พี่น้องก็ แบบแม่เพิ่นป่วยนานน่ะค่ะ ก็เลยต่างคนก็ต่างมีภาระเนาะเจ้เจี๊ยกก็เลยตัดสินก็เลยเป็นคนได้ดูดู อยู่น่ะค่ะอยู่แบบดูแล แม่ให้น้องให้ผู้เขามีภาระเขาไปทำงานเนาะ นี่ค่ะต้นบักหุ่งเจ้เจี๊ยก เจ้เจี๊ยกก็อยู่จนยายก็ก็ป่วยโดนเดะค่ะเป็นมะเร็งเนาะ เจ้เจี๊ยกก็อยู่แบบ อยู่จนยายเพิ่น จากไปน่ะค่ะ ก็เป็น ปีอยู่ดอกค่ะเพราะว่า กว่าเพิ่นสิไปเนาะกว่าเพิ่นสิ อันนั้น บัดนี้พ่อแม่เจ๊เจี๊ยก เสียแล้วนะคะเจ๊เจี๊ยกก็ได้เฮ็ดนาอยู่เด้อค่ะได้เฮ็ดนาเจ้าของเนาะ เจ๊เจี๊ยกก็ลืมบอกว่าเจ๊เจี๊ยกไปทำงานภาคใต้เจ๊เจี๊ยกก็ได้ส่งลูกเรียนโดยที่เฮาบ่ต้องเครียดเฮามีเงินเดือนนำเฒ่าแก่เนาะเฮาบ่มีเฮาขาดสนเฮาก็เอานำเฒ่าแก่น่ะค่ะ บัดนี้เอาก่อนเฮาก็เฮ็ดงานใช้หนี้เพิ่นจั่งซี้นะคะ เจ๊เจี๊ยกก็เก็บเงินเก็บทอง แล้วก็ เจ๊เจี๊ยกก็ได้มา ได้มาซื้อ ซื้อนา แปลงหนึ่งนะคะ ซื้อนากับพ่อใหญ่เนาะแปลงหนึ่งอยู่บ้านค่ะตอนนี้ก็ เจ๊เจี๊ยกก็ปล่อยให้ พี่น้องเพิ่นเฮ็ดค่ะ แล้วก็ มี บอกง่ายๆคือว่ามีอาณาจักรเป็นของเจ้าของเนาะค่ะเนาะ ก็ยังดียังมีหม้องอยู่เจ๊เจี๊ยกว่าเจ๊เจี๊ยกก็ได้มา บัดนี้อยู่ไป พอยายตายแล้วก็อยู่ไปตอนนั้นน่ะเจ๊เจี๊ยกก็สร้างบ้านน่ะเด้ค่ะ สร้างบ้าน ที่เหลือจาก เหลือจากเงินจากซื้อนะซื้อนาแล้วเนาะเจ๊เจี๊ยกก็เอามาปลูกบ้านนะคะ เจ๊เจี๊ยกมีที่ในหมู่บ้านน่ะแปลงหนึ่งค่ะเจ๊เจี๊ยกเคยเฮ็ดงานเคยซื้อไว้ตั้งแต่อีหนูน้อยๆนะคะ บัดนี้ก็พอมี มีที่เจ๊เจี๊ยกก็ถมไว้เนาะแล้วก็ พอเหลือเงินจาก จากซื้อนานะคะมีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆเจ๊เจี๊ยกก็ เอามาปลูกบ้านนะคะเจ๊เจี๊ยกก็ปลูกบ่แล้วสำคัญบ้านเจ๊เจี๊ยกน่ะ ยังบ่ทันได้แล้วค่ะเจ๊เจี๊ยกก็มันคิดหมู่เขาว่ามาทำงานอยู่ระยองได้เงินเจ๊เจี๊ยกก็อยากให้เรือนเจ๊เจี๊ยกแล้วเนาะเจ๊เจี๊ยกก็มีความฝันคือเก่าอีกแล้วค่ะ ใส่ <coughs> ใส่ลูกก็สิเรียนต่ออีกเนาะ ลูกก็สิใหญ่เป็นหนาเจ๊เจี๊ยกก็เลยตัดสินใจมาระยองนำหมู่นี่แหละค่ะมาก็มาแบบว่า เจ๊เจี๊ยกคิดไปแล้วก็คือละคร เขาว่ามาระยองเจ๊เจี๊ยกก็ตัดสินใจมานำเขาแบบ บ่ได้คิดว่า ลืมคิดว่าเจ้าของน่ะสิเฮ็ดได้บ่น่ะค่ะ บ้านนี้เขาว่าไปไปไประยองกันนะเจ๊เจี๊ยกก็ ขึ้นรถนะคะขึ้นรถมา คิดว่าเก็บของ จากนานะคะ เครื่องตัดหญ้าก็ไปตัดหญ้าเนาะ เอาขึ้นรถมาว่าสิเอามาไว้บ้านนะคะ มันก็ติดมานำเนาะมันก็เป็นคือจังว่า ลิขิตให้เจ๊เจี๊ยกมา แบบว่ามาตกงานยังบ่พอเนาะค่ะเนาะ ดีที่เครื่องตัดหญ้าน่ะ เพิ่นติดมานำนะคะเจ๊เจี๊ยกก็เลยได้เอาเครื่องตัดหญ้านั้นมาตัดหญ้ารับจ้างตอนที่ว่าตกงานเนาะเจ๊เจี๊ยกก็มา ไปอยู่ไสเจ๊เจี๊ยกก็โชคดีเจ๊เจี๊ยกเจอคนใจดีนะคะคนระยองบางคนเขาก็ใจดีใจดีเขาก็ซอยเฮาเนาะ ซอยเฮาหลายๆเรื่อง ที่เป็นแม่ค้าได้นี่ก็เพราะว่าคนระยองซอยนะคะเดี๋ยวเจ๊เจี๊ยกสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ ว่าผู้ใดที่เคยซอยเจ๊เจี๊ยกหลายคน มันเป็นคือจัง เรื่องเล่านะคะเจ๊เจี๊ยกเว้าก็บ่จบดอกเว้าจน หลายๆต่อไปน่ะก็คือสิ บ่จักจบนะเรื่องของเจ้เจี๊ยก ค่ะ เบิ่งผักเจ้เจี๊ยกไปนำเนาะ พริกเจ้เจี๊ยกก็เริ่มงามแล้วค่ะ เริ่มเขียวเนาะ ใส่น้ำไว้ หม้องนี้นะดินนี่หม้องนี้นะเจ้เจี๊ยกบ่เคยได้เฮ็ดประโยชน์อิหยังเลยค่ะมีแต่กล้วยเนาะ แต่ก่อนกล้วยปลูกกล้วยไว้เจ้เจี๊ยกก็ได้ขายกล้วยนะคะ ขายกล้วยหอมเนาะซื้อพันธุ์หน่อเพิ่นมาหน่อละยี่สิบบาทค่ะ เจ้เจี๊ยกก็ย้าน เฮ็ด YouTube นี่เจ้เจี๊ยกก็เฮ็ดไปเป็นแบบเป็นฝันมันไกลเกินฝันเจ้เจี๊ยกดอกค่ะเจ้เจี๊ยกก็คิดไปจั่งซั้นอีหลาน้อยว่าแม่ฝัน ฝันไปทั่วทีปทั่วแดนเพิ่นว่า เจ้เจี๊ยกว่า วิธีใดสิคิดว่ามันสิได้รายได้เข้ามาเจ้เจี๊ยกก็ ก็อยากเฮ็ดนะค่ะบัดนี้เจ้เจี๊ยกนั่ง เฮ็ดงานเจ้เจี๊ยกก็คิดไปว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เงินเพิ่มโดยที่เราบ่ได้เมื่อยแรง เจ้เจี๊ยกก็เลยว่าอีหลาน้อยเฮ็ด YouTube ให้แม่แหน่เปิดช่องให้แม่แหน่แม่สิเฮ็ด YouTube นะคะ อีหลาน้อยว่าแม่แม่สิไผสิเบิ่งแม่จั่งซี้นะคะ แม่เห็นเขาเว้าในโทรศัพท์ว่ามันได้เงินได้ลูกแม่ว่าเนาะ แม่สิเฮ็ดเบิ่งเผื่อได้แม่ก็พอสิได้ บ่ได้คิดว่าสิได้เป็นหมื่นเป็นแสนดอกค่ะคิดว่าได้เป็นเงินพันค่าน้ำค่าไฟซอยพ่อใหญ่ไปอีกทางหนึ่งก็ดีนะคะ เจ้เจี๊ยกก็เฮ็ดไปเนาะอย่างหนึ่งเราก็มีเราก็สิได้มีหมู่แต่ว่าอีหลาน้อยก็บอกแม่อยู่ว่า บัดนี้ เจ้เจี๊ยกเฮ็ดไปได้ประมาณเดือนหนึ่งเจ้เจี๊ยกเมื่อยบัดนี้ เมื่อยเจ้เจี๊ยกต้องมาเบิ่งคลิปให้หมู่เนาะ จากที่ว่าบ่ได้เบิ่งคลิปให้ไผ บ่อยากโทรศัพท์ก็บ่อยากบ่อยากใช้น่ะค่ะ แต่ว่าพอมาพอมามามาเฮ็ดแล้วก็ต้องเบิ่งคลิปให้หมู่จั่งซี้ ก็บ่เบิ่งก็ ก็เห็นแก่ตัวเนาะค่ะเนาะเจ้เจี๊ยกก็คิดไปจั่งซั้นเจ้เจี๊ยกก็มาเบิ่งคลิปให้หมู่ก็คิดว่าโอ้มันบ่ไหวแล้วจั่งซี้นะค่ะ ก็ว่าสิเซาเฮ็ดค่ะอีหลาน้อยว่าแม่ก็เฮ็ดไปแล้วก็พอมีหมู่ อีหลาน้อยว่าอย่างน้อยแม่สิได้มีหมู่นะ เจ้เจี๊ยกก็เลยเฮ็ดค่ะ แต่ความฝันก็คือสิบ่ได้บ่ได้ไปนำหมู่ดอกค่ะเจ้เจี๊ยกนะ เพราะว่า เจ้เจี๊ยกบ่เก่งทางนี้เนาะ ก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ ก็ ให้เพื่อนๆอด เบิ่งให้เจ้เจี๊ยกแหน่ค่ะ เปิดถิ้มไว้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นภาพที่บ่น่าเบิ่งดอกของเจ้เจี๊ยกสาระก็บ่มีเนาะ เจ้เจี๊ยกก็รู้อยู่ค่ะ เอ้ย สิเอาไปทางใดล่ะบัดนี้ <laughs> เจ๊เจี๊ยกย่านถือพริกเจ๊เจี๊ยกฮะ ปล่อยใส่นี่เลย มันมีแนวที่เจ๊เจี๊ยกสิปลูกอีกหลายอย่างค่ะ บักเขือพวงก็มีเบี้ยงามงามเจ๊เจี๊ยกก็บ่ทันได้ปลูก นี่ค่ะ พัฒนาการอัปเดตเนาะ นี่ค่ะ เจ๊เจี๊ยกว่าปลูกบักเขือนี่ก็ดีค่ะ แล้วก็พ่อใหญ่ก็ชอบเก็บ พร้อม เจ๊เจี๊ยกให้พ่อใหญ่เก็บ เนาะ นี่ เจ๊เจี๊ยกก็ปลูกพ่อใหญ่ซื้อมาเจ๊เจี๊ยกก็ปลูกเบิดเรียบ ยัง พ่อใหญ่เพิ่นสิหดบักถั่วให้เจ๊เจี๊ยกปลูกถั่วล่ะค่ะ ยังบ่ทันได้ถ่ายคลิป <laughs> เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งอยู่ค่ะ เออ เนี่ย มะเขือเทศเจ๊เจี๊ยกก็มีลูกแล้วนี่ค่ะ ค่ะกับประมาณนี้แหละค่ะ ก็ลงคลิปยาวขึ้นแหน่จักหน่อยกะอย่าว่ากันเด้อค่ะ นี่พริกเจ๊เจี๊ยกเนาะกะเพราเจ๊เจี๊ยกก็เริ่มมีแล้วค่ะ นี่ ค่ะ พริกเจ๊เจี๊ยกก็เริ่มสวย เนี่ยบ่ตายเด้อค่ะ ที่ว่าควายมาเฮ็ดกิ่งเพิ่นหักเนาะ เจ๊เจี๊ยกเอา อันนี้มา แปะเพิ่นไว้ เพิ่นก็ สดชื่นขึ้นเนาะ ค่ะก็ประมาณนี้แหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เจ๊เจี๊ยกแฟมิลี่เนี่ยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊เจี๊ยกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ